สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาทำยำนะคะเมนูอาหารยำยำหุ้มตีนไก่นี่ค่ะอันนี้นะคะหุ้มตีนไก่นี่นะคะแล้วก็ ไส้กรอกหมูนะคะ เราจะทำรวมกันแล้วก็ อันนี้นะคะ ไอ้นี่หมูยอ จะมีเครื่องปรุงนะ มี มะนาว ใบสะระแหน่ ต้นหอมผักชี พริก พริกเราต้องตำแล้วก็ปรุงนะพริกสดนะคะแล้วก็มีพริกป่นน้ำตาลทรายผงผงปรุงรสนะคะเราใส่ไปในพริกนี้แล้วนะคะเรามาเปิดแก๊สนะคะเปิดแก๊สเพราะว่าสองสิ่งนั้นเราก็ทำแล้วใช่ไหมคะ นี่เปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊สให้น้ำเดือดนะคะเพราะเราจะลวกนะคะ จะลวกนี่ค่ะหุ้มตีนไก่นะคะจะลวกอันนี้นะคะ เราก็จะใส่ลวกลงไปนะ ใส่ลงไปในหม้อนี้ค่ะให้เขาเดือด นี่นะคะ นี่นะคะใส่ลงไปนะคะให้รอสักพักหนึ่งนะ อย่าให้อย่าให้เขาเดือดมากนะคะเดี๋ยวเขาจะเละ ให้พอดีพอดีลวกๆนะคะให้พอดีนะคะ อีกสักพักหนึ่งนะให้น้ำเดือดขึ้นมาค่ะ แล้วลวกเขานะคะ เขาเรียกว่า ยำนะคะเมนูอาหาร ยำหุ้มตีนไก่ไส้กรอกหมูนะคะและก็หมูยอนะคะสามอย่างเลยค่ะรวมกันนะอันนี้เสร็จแล้วพอแล้วนะคะเพราะนานๆไม่ดีนะคะ มันจะเละนะคะเดี๋ยวจะเราทำไม่อร่อย นะคะเราลวกแป๊บเดียวนะคะ ลวกแป๊บเดียวนะคะ อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะลวกหมดแล้วนะคะหมูเราก็ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะปิดแก๊สเลยนะคะเราก็จะเอามาทำการยำเลยนะคะ ทำการยำค่ะ นี่ เราขอยกนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะจะยำนะคะ ยำนะคะ ค่ะมามาปรุงรสกันได้เลยจ้ะนะคะมีน้ำมะนาวด้วยนะน้ำมะนาวก็น้ำน้ำต้มหน่อยนะคะน้ำต้มหน่อยนะคะเราก็เติมลงไปไปก่อนเลยนะคะเอาเอาพริกไปก่อนนะคะพริกนะคะเราจะยำนะคะพริกไปก่อนนะคะ อันนี้นะคะ เราจะเอาพริกนะคะใส่ไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้านะ เราใส่พริกไปก่อนนะใส่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็เติมด้วยน้ำซุปนะคะ น้ำที่เราจะปรุงปรุงแต่งต้มมานะ แล้วก็ใส่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่เพิ่งเพิ่งจะมาใหม่ๆนะคะ เพิ่งมาใหม่ๆนะคะเขา เขาคั่วนะคะใส่ถุงแล้วมันก็จะดีนะคะมันก็จะได้ไม่เหม็นนะคะเราก็ใส่ลงไปนะคะเยอะๆหน่อยนะคะข้าวคั่ว ปรุงรสนะคะน้ำตาลทรายนะคะเราปรุงไปก่อนนะคะ นี่ปรุงไปก่อนนะคะ นี่แล้วก็ปรุงแต่งด้วยน้ำน้ำซุปนะคะ น้ำต้มนะคะ เราเอาน้ำมาต้มก่อนให้เรียบร้อย นี่ค่ะน้ำต้มเรามาต้มตรงนี้นะคะ นี่ต้มไปเลยนะแล้วเราก็คนนะคะให้เข้ากัน ถ้าไม่เผ็ดเราก็จะเติมพริกป่นอีกนิดนึงนะคะตอนนี้เราก็ ทำไปก่อนนะเราใส่น้ำปลาก่อนจะไม่ไม่เหมือนใครนะคะ ใส่ไปแบบนี้ก่อนนะคะเติมกะประมาณนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึง ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ให้เขารสแซ่บเลยค่ะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ อันนี้นะ เติมน้ำปรุงรสไปหน่อยนึงนะคะ ให้เขาขลุกขลิกนะคะ อ่าแล้วเราก็ใส่นี่ค่ะใส่หมูยอเอยใส่หุ้มตีนค่ะ หุ้มตีนไก่นะคะแล้วก็ใส่หุ้มตีนไก่ลงไปนะคะ ค่ะใส่ลงไปเลย ค่ะใส่หุ้มตีนไก่ลงไปนะคะ นะคะ เราไม่เอาน้ำไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาคุยกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ รสแซ่บแซ่บมากๆแล้วใส่หมูยอ ลูกไอ้ไส้กรอกไปนะคะ คลุก คลุกเคล้านะคะให้เข้ากันเอาไว้ นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่หมูยอจ้าหมูยอนะคะ หมูยอลงไป นี่นะคะ ให้มีรสเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกป่นไปนิดนึงให้ดูรสชาติอร่อยนะคะ บีบบีบน้ำมะนาวลงไปจ้านะคะนี่น้ำมะนาวค่ะ มะนาวสดๆเลยจ้ะ มะนาวสดๆค่ะ นี่เราใช้น้ำมะนาวสดๆสดๆเลยค่ะ ประมาณลูกหนึ่งได้นะคะไม่เปรี้ยวเราก็เอาใหม่ พอแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยชิมใหม่นะคะ ก่อนที่เราจะชิมนะคะ ค่ะ เราก็ชิมดูนะว่ารสชาติเป็นไงนะคะเดี๋ยวค่อยใส่ผัก อีกนิดเดียวค่ะขาดน้ำปลานอกนั้นก็อร่อยหมดแล้ว แล้วเปรี้ยวอีกนิดเดียว เติมเปรี้ยวอีกหน่อยอีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ เติมเปรี้ยวอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ประมาณสองลูกนั่นแหละค่ะ มะนาวนี่มีน้ำมากเลยนะคะดีมากค่ะ ดีมาก ทุกครั้งซื้อมะนาวบางทีไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ ซื้ออีกเจ้าหนึ่งนะคะมีน้ำ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่นี่เห็นไหมคะผักใส่ไปเยอะ ไปเยอะๆเลยจ้า แล้วเติมพริกป่นไปนิดนึง กะประมาณเอาจ้ะ นะคะ นี่แล้วก็ รสชาติจะอร่อยไหม นี่เห็นไหมคะ กุ้งตีนไก่นะคะหมูยอไส้กรอก อ่าไส้กรอกนะคะ แล้วก็ใส่ใบสะระแหน่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ เดี๋ยวเราจะมาจัดนะคะเรามาชิมนะคะรสชาติ เราทำง่ายๆนะคะไม่ต้องไป จัดเตรียมอะไรมากนะคะ สุดยอดเลย โอเคเลยเขาเรียกว่าโอเคเลยจ้าเติมน้ำตาลอีกนิดหนึ่ง นิดเดียวแค่นั้นนะคะไม่ไม่ต้องเติมเยอะเดี๋ยวมันจะหวานมาก ค่ะ มันจะหวานมากนะคะ อันนี้นะเดี๋ยวเราจะจัดเตรียม อ่านี่แหละค่ะทำแบบ ง่ายๆนะคะ สบายๆเวลาการทำงานของเรานะคะเร่งเร่งรีบนะคะ เราก็ทำแบบว่าสบายๆนะคะ อันนี้ไม่เปรี้ยวก็เติมมะนาวอีกขออีกสักอันนึง อีกสักซี่หนึ่งพอละ นะคะมะนาวมีน้ำดีค่ะ นี่ คนให้เข้ากันนะคะ อ่าเราก็เสร็จแล้วใช่ไหมตรงนี้นะคะ เราก็ปรุงแต่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะส้มนะคะ อืมคุณ ท่านผู้ชมอร่อยมากจ้ะ อร่อยเลย ไม่ได้ยอนะอร่อยจริงๆไม่ได้ยอตัวเองนะครับ เพราะชอบกินแซ่บๆนี่ค่ะนี่นะคะเราปรุงรสนะคะผัก ผักเราอยู่ตรงนี้ ชอบกินผักชีนะคะ ผักชีเนี่ยนะคะไอ้กับใบสะระแหน่นี่เป็นสมุนไพรนะมันมาบำรุงร่างกายนะคะทุกทุกอย่างของทุกส่วนของร่างกายนะคะก็จะบำรุงนะคะ อันนี้เราตักเลยนะ ตักเข้าไปเลยจ้ะเสร็จแล้วนะ นี่ ตักไปเลย นี่ค่ะ กินเปล่าๆก็ได้นะคะ รสแซ่บอีหลี เขาเรียกว่ารสแซ่บสวง สถานหัวใจ รสแซ่บสวงสถานหัวใจ นี่นะคะ จัดนะคะให้ดูนะคะชอบกินผักนะคะ ผักชีกินกับนี่อร่อยมาก นี่มีทั้งหุ้มตีนไก่แล้วก็ หมูยอหมูยอกับไส้กรอกนะคะเราทำเป็นยำนะ นี่นะคะ เนี่ยเสร็จแล้วนะอร่อยมากจ้านะ อร่อยอร่อยนะคะลองชิมเลยค่ะเพื่อนค่ะ ลองชิมเอานี่เลยค่ะ นี่ไหม อร่อยมาก อร่อยอย่าบอกใครเลย เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย ทำไมถึงอร่อยอย่างนี้ นะส้มขอชิมอีกครั้งนึงค่ะ อร่อยค่ะ ไม่ต้องมองหน้านะคะกินเนี่ยอร่อยจริงๆ น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยเมนูอาหารยำนะคะยำหุ้มตีนไก่ ไส้กรอก แล้วก็หมูยอนะคะสามชนิดนะคะรวมกันพร้อมผักนะคะค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรงนะคะค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองนะคะสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้าส้มนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ